ที่นี่ก็คือ คุกที่ พระเจ้าชาติศัตรูได้ กักขังพ่อตัวเอง ก็คือที่นี่ พระเจ้าพิมพิสาร พิมพิสารเจลก็คือคุก มันจะเจลใส่ผมนะ ซึ่ง สมัยก่อนก็คงจะไม่เป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะมี ซากเก่าๆนี่เขาบูรณะขึ้นมาใหม่ ก็ตรงหน้าต่าง ของคุกเนี่ยจะ พระเจ้าพิมพิสารท่านจะถูกจองจำถูกจองจำแล้วก็โดนโซ่ตรวน ท่านก็จะมองไปบนเขาคิชฌกูฏ เขาคิชฌกูฏ จะเห็น พระกุฎีของพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นคันธกุฎีของพระเจ้าคือกุฏิของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่อยู่บนเขาคิชฌกูฏ ท่านก็จะทำความเคารพ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารท่าน เข้าถึงความเป็นพระรัตนตรัยคือได้เป็นพระโสดาเป็นพระอริยบุคคลนั่นเอง มานี้ก็เพื่อจะมาดูเพื่อระลึกถึง คุณงามความดีของท่านพระเจ้าพิมพิสาร นี่ก็คือ คุกบริเวณคุกที่คุมขัง พระเจ้าพิมพิสาร ให้ดูโดยรอบก็แล้วกัน